สวัสดีครับเกษตรอีสานบ้านนามาแล้ววันนี้เราจะพาพี่น้องนะไปชม สวนเกษตรของฟาร์มพี่คนหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่า สุดยอดมากๆครับ ผลผลิตเป็นตันนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมสวนอะไรเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน ไปกันเลย สวยมากเลยพี่ 6-7 ปีใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ปีสาม นี่คือปีสาม
ขออนุญาตได้เอาความรู้นะพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยาก
ไอ เริ่มต้นนะครับต้องทำยังไงบ้างพี่สมมติว่า
นี่
เรามีพันธุ์แล้วแหละ
นี่ต้น ต้น
ครับพี่น้องไปชมนะครับเผื่อจะได้ความรู้นะครับ
นี่ นี่นี่
ความรู้ต้องขอขอบพระคุณพี่มากเลยนะพี่โอ้
นี่นี่ อ๋อเนี่ย
นี่ครับ
ที่แรก
อันดับแรกครับ
อันแรกก็ปลูกนี้ นี่ต้นประมาณ เดือน
อันนี้พันธุ์ฝรั่งกิมจุใช่ไหมครับ
กิมจู กิมจู
ไอ้ก้นนี่เราต้องรองพื้นอะไรไหมครับแล้วเราขุดแล้วขุดลึกไหม
ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
ไม่ต้องรองพื้นนะครับ
ไม่ต้องลองเพราะว่า <coughs> ถ้าลองพวก ขี้วัวนี่มันจะเค็มอ่ะ
ห้ามรองพื้นนะครับห้ามรองพื้นด้วยเด็ดห้ามรองพื้นด้วย ขี้วัวขี้อะไร
แต่
เด็ดขาด
ว่าตอนที่ว่า ใส่ข้างนอกเนี่ยดีกว่าเพราะว่า ไอ้ขี้วัวมันจะเค็มอ่ะมันจะตายง่ายต้นใหม่ๆเนี่ย
ครับความลึกนี่เท่าไหร่พี่
ก็ประมาณเนี้ย
นี่ครับประมาณ 10-20 เซนเนาะประมาณนี้ประมาณ1
20 เซน
มือนะครับ น้ำมายังไงครับ
น้ำ
น้ำต่อวัน
ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่ก็4 วัน 4 วัน
4 วัน
4 วัน
ถ้าชาวนาแบบหรือว่าเกษตรกรที่ไม่มีสปริงเกอร์นี่ เป็นอะไรช่วยได้บ้างครับรถ แบบน้ำฉีดนี่มันมีผลไหม
มัน น้ำฉีด
มันจะ
มันไม่พอเพียงพอ มาเพียงพอต่อ
อ๋อ
ที่ต้นพืช
ต้องเหมือนทุเรียนเลยเนาะให้มัน
ตัวมันน้อยกว่าเพราะว่า อันนี้ระบบเปรียงเกอร์หัวใหญ่ถ้าหัวเล็กมันจะประหยัดกว่านี้
อืม
หัว
ครับ
ไม่ว่าหัวใหญ่เนี่ยมัน จะได้น้ำเยอะมันจะ ไหวฟ้า
ครับผม
มันจะเชะมันจะ
4 วันนะครับ
ดี 4 วัน
ต่อ1 ครั้ง
ต่อหนึ่งครั้ง
การให้ปุ๋ยพอจะบอกสูตรได้ไหมพี่
การให้ปุ๋ยก็ นี่เดือนหนึ่งใส่หน
1 เดือนนะครับ1 เดือนใส่หนหนึ่ง
แล้วก็
ต้องห่างจาก ต้นห่างไหมครับหรือว่าต้อง
ต้อง ห่าง ห่างจากถุงพุ่มเนี่ยห่างจากต้นเนี่ยประมาณศอก เพราะว่า รากมันเยอะ
อ๋อตอนนี้มีราก
รากมันเยอะ
มันแผ่แล้ว
ตัวตอนเล็กๆนี่ก็ใส่ ใส่ ทีละกำมือ พอใหญ่ก็3 กำ 4 กำมือ
อันนี้คือเราปลูกทดแทนตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้มันเป็นอะไรพี่ตัวนี้
นี่มัน
แมลงเยอะไหมครับ
นี่น่าจะ <coughs> เขาเรียกไอ้ ไส้เดือนปล่อยไส้เดือนกินไส้เดือนเขาเรียกไส้เดือนแดง
ทั้งที่ต้นนี้ก็น่าจะเท่ากันใช่ไหมปลูกพร้อมกันไหม
อะ พร้อมกันทั้งหมดเลย
อ๋อแต่ต้นนี้
นี่ เนี่ยมันตายแล้ว
มีกี่ต้นครับที่เป็นแบบเนี้ย
นะ
ต้นแบบที่เสียเป็นเนี้ย
โอ้หลายต้น
อ๋อเป็นไส้เดือนใช่ไหม
ไส้เดือนปล่อยเพราะจะกินราก
ที่มันเป็น
เราไม่รักษา
อ๋อ อันนี้ต้องระวังนะครับเป็นไส้เดือนนะครับเป็นโรคไส้เดือน
ต้องระวัง เพราะถ้าว่า เราไม่ได้ใส่โพดานถ้าหยอดโพดานก็ชั่วหน่อย
อ๋อ
ไส้เดือนปล่อยมันเยอะ ถ้าดินทรายยิ่งเยอะเลย
ครับ
นี่มันยังเป็นดินเหนียว แต่ยังเป็นดินเหนียว
โอเคพี่เดี๋ยวพี่อาจจะรบกวนเดินทัวร์สักเล็กน้อยนะครับนี่ครับระยะห่างแล้วพี่
อะไร ระยะห่างก็ผม
มาดูระยะห่างนะครับ
นี่ระยะห่างก็
จากแนวยาว
ยาวๆประมาณ6 ศอก
ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ6 ศอกนะครับหรือประมาณสัก1
ศอก
2 3 4ประมาณ4 เมตรได้เนาะ
4 เมตร
3-4 เมตรได้นะครับระยะห่าง ถ้าห่างกับใกล้นี่มันมีผลไหมครับ
หมด
อย่างไหนดีกว่า
ห่างดีกว่าเพราะว่าห่างเนี่ยสงพุ่มมันจะออกเยอะไงนี่ยังปลูกทีเยอะทีแล้วนะแต่ว่าความระยะ
อ๋อต้องห่าง
เนี่ย
อ๋อกิ่งก้านมันจะแผ่ไปได้ให้เราเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้า แนว แนวแถวทีไม่เป็นไรถ้าแนวนี้ทีมันจะติดกันมันจะลุยไม่ไหว
อ๋อแล้วก็มีระยะท่าน ผลไผ่
นี่ดู
เดินรถได้นะครับ
แปลงนี้เพราะว่าปลูกไว้ห่างไงเพราะว่ามันฉีดยาจะง่ายฉีดยาสองข้าง
อ๋อ
ตรงนี้นะ
ปกติก็ตรงนี้ได้อีกหนึ่งร่องเนาะ
นี่ ตกปกติผมก็ปลูกหนึ่งร่องแล้วมัน แน่นไหมเพราะว่าข้างในนะเห็นไหม
อ๋อ
ถ้า
มันชนกันเลยนะครับ
ถ้าชนกันเลย
อ๋อนี่ครับ
นั่นมันข้างใน
อันนี้เป็นข้อเสียนะครับถ้าเราปลูกชิดกันเกินนะครับนี่ครับพี่เขาแนะนำเลยครับถ้าใครมีพื้นที่เนาะ
ปลูกชีสมัน ใช่
พื้นที่เยอะนี่ต้องเอาออกไปเป็นเกือบ10 เมตรได้เลยนะครับจะเป็นผลดีต่อ
ใช่ใช่ คือ
ก้านนะครับ
เราอาศัยพื้นที่ให้มันแตกสูงพุ่มให้มันกว้าง
โอ้นี่ครับ ก้านนะครับมันชนกันนะครับ
ชนกัน
เพราะว่าพื้นที่จากตรงนี้ถ้ามองจากระยะสายตานะครับ1 2 3ประมาณ4 เมตรครับ
4 เมตร
ประมาณ4 เมตรได้ครับประมาณนี้ครับ
นู่
ต้องมากกว่า4-5 เมตรขึ้นไป
น 5 เมตรนู่นแปลงใหญ่มันจะตายมันถูกถี่กว่า
อ๋อ
แปลงนู้นข้างไหนนะ เดินไปดูก็ได้
ขออนุญาตทัวร์พี่ทัวร์สักหน่อยสักแถวเดียวพอรบกวนเวลาพี่นิดเดียว
นี่นะเนี่ยมันไม่ได้มันตายแล้วนี่ เพราะว่าต้อง
อ๋อ นี่มีอีกต้นหนึ่งเนาะ
จะซ่อมไม้แล้ว ซ่อมไม้แล้ว ต้น
อ๋อนี่ครับเป็นต้นที่ซ่อมนะครับนี่ครับปลูกอีกหนึ่งต้น อ่ะมาชมต่อครับ นี่ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าใครสนใจนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับใครมีพื้นที่
ใช่ใครมีพื้นที่
นะครับไม่ต้องเสียดายนะครับปลูกไปเลยครับ
นี่
อาศัยว่า
นี่
ดูแลหน่อยนะครับ
แปลงเนี้ย7 ปีแล้วนี่เพราะว่ามันนี่นะผม ทีไหมเนี่ย แปลงแรกทีเลย
ทีเลยนะครับทั้งระยะกว้างคูณยาวนะครับ
เนี่ยยะ ใช่ เพราะ
เท่ากันเลยครับ
ว่าตอนแรกเราไม่รู้ไง
อ๋อ
ปลูกใหม่เราไม่รู้ว่าพอ ออกมาต้นมันชนกัน ฉีดยาแย่เลยเนี่ยธรรมดา
โอ้โหเข้าไปยังไงเนี่ย
มันต้องออกแถวนึง นะ ธรรมดาต้องออกแถวนึงใช่ไหม
ใช่ครับต้องออกแถวหนึ่งให้เดินทาง
ให้มันห่าง นี่แหละธรรมดา
อ๋อถ้าเป็นทรงนี้จะพอดีเลยเนาะ
พอดี นี่ก็ตายไปครึ่งแล้วเนี่ยแปลงนี้
โอ้โห อันนี้ปลูกแบบ จำกัดนิดนึงเนาะ
จำกัด
เราก็อยากได้ไอ้ต้นเยอะ
ไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าฝรั่งมันไม่ใหญ่ไง พอปลูกไปมาโอ้เป็นที่ดินเลยยิ่งใหญ่เลย
อันนี้กี่ปีนะครับ
7 ปีแล้ว
7ปีโอ้โหแป๊บเดียวนะครับถือว่าไวเหมือนกันนะครับ
นี่ประมาณ 7ปี 7 ปีแปลงนี้7 ปี
แป๊บเดียวนะครับ
แปลงนี้3 ปีแล้ว
โอ้โห3 ปียังพอๆกันเลย พอๆกับ7 ปีเลย
แล้วต้นมันต้นข้างในมันตายครึ่งแล้วเพราะว่ามันนั่นเดือน
อ๋ออันนี้พี่ปลูกเชิงเดี่ยวไหมครับเนี่ย
นะ
หรือมีพืชอย่างอื่นอีกนอกจากฝรั่ง เคยทำอย่างอื่นมาที่จะมาเป็นตัวนี้ไหมครับ
ก็ผมก็ทำไม่นั่น ทำประกาศลุย
อืม
ประกาศหอ
ครับ
ทำมะม่วงรับชมพู่
อ๋อ ยังไม่เท่าตัวนี้ใช่ไหมครับดูแลง่ายกว่า
แต่ว่า อยู่พอมาทำตัวนี้
ครับ
ผมก็ว่าดีนะแต่ว่าทำครอบครัวเพราะ เมื่อก่อน
อืม
พอเริ่มเหนื่อยนายย่าเหนื่อยก็มาทำตรงนี้ก็แล้วก็ฉีดยาได้
ครับ
ผมมีอยู่นู่นอีก2
อืม
แปลงไม่ใช่ผมปลูก
ครับ
600 กว่าต้น
โอ
สอง้คน
600 กว่าต้น
ผัวเมีย พอเองนะ
อย่างนี้เลยครับ
ไม่ใช่ไม่เคยจ้างแรง
อืม
วันนี้
ทำเองด้วยโอ้โห
เก็บวันนี้ เก็บหมดแล้วแปลงนี้ เก็บหมดเมื่อวานนี้วันนี้แม่ค้า
อืม
โทรมาตอนบ่ายแล้วไม่อยากเก็บ
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้จะเก็บแปลง
ผลผลิตก็พอได้นะ
ก็เก็บงวดหนึ่งก็เป็นตัน
พอได้อยู่เนาะ อ๋อเป็นตันครับพี่น้องครับ
เก็บงวดหนึ่งก็4 วัน 5วันเป็นตัน
ทำครอบครัวด้วยไม่มี ลูกมือด้วยไม่มีแรงงานนะครับ
มีลูกสาวไปทำงานหมด
อ๋อ
เหลือ2 คนแล้วก็ทำ
อืม
ลูกสาวจบหมดแล้วป่ะเรียนหมดจบหมดแล้วไปทำงานหมดแล้ว
เป็น โอ้ นี่ครับ เลี้ยงฝรั่งไอ้ปลูกฝรั่งนะครับส่งลูกจนเรียนจบหมดนี่ต้องบอกว่า ยกนิ้วแถมนิ้วเลยครับ
แล้ว ก็อาชีพเนี่ย แล้ว
ผมว่าส่วนตัวผมนะ ต้นไม่ใหญ่ไม่มากแล้วก็ดูแล
อืม
จัดการได้
นี่
ครอบคลุม
พอสูงเนี่ยก็
ครับ
ตัดถอนลงมาไง
ถ้าเรารู้จังหวะเอาตัวนี้เป็น
อ่า ใช่ อืม
วิทยาทานให้เราใช่ป่ะที่ก็มาทำแนวนี้เนี่ยครับดีมากเลย
เพราะว่าพอสูงเราก็เอาแค่เก้าอี้เหยียบถึง
เนี่ยครับห่างกันเกือบ2 แถวเลยนะครับนี่ครับจากที่เราดูนะครับ
เพราะว่าสูงไปเราก็หอไม่ไหวอ่ะมันตัดถอนลงมาเพราะสูงเกินอ่ะ
ใช่ใช่ โอเค ระบบน้ำนี่เราเดินยังไงครับ
โดนน้ำก็
เป็นน้ำประปาหรือน้ำ
นี่ น้ำห้วยดิ เป็นน้ำห้วยน้ำของ
อ๋อน้ำห้วยอ๋ออันนี้น้ำมาทั้งปีเนาะ
ห้วยห้วยเนี่ยห้วย น้ำมาน้ำ
ไม่แห้งไม่อะไรเนาะ
ไม่ใช่น้ำมาจากแกงไง
อ๋อมันจะแก่งเลยนะครับ
เพราะ ว่าเขื่อนมันพอเขื่อนปิดมันก็ขึ้นเนี่ยห้วยอยู่นี่
อืม
ขึ้นมา
โอ้โห
ก็น้ำห้วยมันมีนั่นมีสารเยอะวิตามินดี
สุดยอดมาก ดินที่อ๋อ
ดีกว่าน้ำบอ น้ำบอมันกรดมันเยอะไง
อืม
แล้วก็ทำสองคนหมุนเวียนตัดบ้างหอบ้างไม่ทันก็ฉีดยาใหม่
อืม
เพราะบางทีหอเป็น10 วันไม่ทัน
ครับผม
7 วัน7 วัน ต้องหยุดก็ฉีดต่อเพราะว่า หลังจาก7 วันแล้ว แมลงเข้าแล้ว
ครับผม
เพราะว่า
อ๋อ
พอได้7 วันเนี่ยต้องหยุดแล้วก็ฉีด
ฉีดนี่คือฉีดทางใบหรือว่าฉีดทาง
ฉีดทั้งต้นเลย
ทั้งต้นเลยใช่ไหมครับอ๋อฉีดทางต้นเหมือนทุเรียนเนาะ
ฉีดทั้งต้นเลย เหมือนกันเหมือนกัน
คล้ายๆทุเรียนอืม
เพราะว่ากันเพลี้ยกันแมลงตัวหนอนไม่มี
อืม
หนอนพวกเพลี้ย แป้ง
ไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่
ไม่ก็มีโรค
ใช่ไหมไม่ค่อยมีโรคแบบหนักๆมันจะเพลี้ยธรรมดาที่
มีแต่เพลี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเพลี้ยธรรมดา
ยังไงพืช ไปได้ทุกตัวอยู่แล้วเพลี้ยนี่ครับ
ใช่ แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่เดือนละหน
อืม โอเคครับ
เดือนละหน
ถือว่าดูแลง่ายนะครับดูแลง่าย แล้วก็มองเห็นชัดเจนนะครับไม่รกจนเกินไปนะครับ
นี่ก็
บริหารจัดการได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับแปลงใหม่ของพี่เขานะครับ นี่ครับ สุดท้ายครับผมอยากจะให้พี่ฝากถึงชาวเกษตรกรที่อยากจะปลูกฝรั่งนี่ต้องทำยังไงบ้างต้องเอา
อ๋อ
ต้องมีใจรักไหมครับหรือว่า
ใช่ต้องมี
<laughs>
คนที่จะปลูก
อืม
ฝรั่งกิมจูนะมันต้องมีคนใจรักแล้วก็ต้อง
ใจรักนะครับ
แล้วต้องพอออกลูกก็ต้องขยันหอ
อ๋อ
ถ้าขยันไม่ขยันหอ ก็ไม่ได้
เสร็จแมลงแน่นอน
ไม่ แมลงแน่นอนเพราะว่า
อืม อืม
7 วันถึง10 วันต้องฉีดแล้ว
โอเคผมมาเรื่องของการห่อตะกี้นะพี่ๆเขาพูดถึงต้องห่อลักษณะยังไงครับผมเห็นเป็นกระดาษแต่ว่ามันมีมากกว่านั้นไหมครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ มีเนี่ยนี่
มีเคล็ดลับไหมครับ <laughs> ที่จะไม่ให้แมลง
ไม่เป็น ไม่ใช่ เขาต้องห่อเนี่ย ห่อกระดาษเนี่ย
พี่สาธิตลองดูเลยครับนี่ครับ
อ่ะ นี่ ห่อเนี่ย
อ๋อเอาถุงเข้าไปก่อนนะครับ
ถุงก่อนนี่นะ
สมมุตินะครับสมมุติลูกโตแล้วเอาถุงเข้าไปก่อนครับปุ๊บ
อ่ะ พอละ เนี่ย
รัดเข้าไปเลยนะครับ
อืม
เสร็จ
แล้วก็แล้วกระดาษ
ชิ้นที่สอง
นี่ เนี่ย
กระดาษนะครับ กระดาษห่อไปกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ
เอาแม็ก
ตามด้วยนี่ครับ
นี่ หนังสือพิมพ์นี่
ลูกแม็ก
เพราะว่า
ทำไมไม่ปิดมิดล่ะครับ มดมันอะไรเข้าได้ไหมครับ
ไม่ได้มันไม่เข้าเพราะว่าปิดมิด
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปิดมิด
มันมีผลใช่ไหม
ลูกมันจะ ไม่ใหญ่เพราะว่าเนี่ย
อ๋อ เหมือนไปบังคับ
ว่าบังคับ
อ๋อ
ให้แน่นอะ ลูกมันจะเล็ก
ครับผมบังคับแบบไม่ให้มันใหญ่
นี่ เห็นไหมพอ
โอ
ปิด้
นี่ครับ
ถ้าปิดมิดอะ
อื
กระดาษมันจะขาด
ม
เพราะว่าบังคับให้ลูกมันเล็กอะ
อืมครับ สมมติว่าถ้ามันโตขึ้นมาอีกหน่อยนี่เราต้องมาเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนก็ตลอดเลย
อ๋อยังทรงนี้เลยเสนียบตลอดเลย
ตั้งห่อเนี่ยตั้งห่อเนี่ย
เออ ครับ
จนวัน ผลผลิตที่เก็บอะ
อืม
2 เดือน
อื
2 เดือน
ม2 เดือนนะครับ
ประมาณเดือนครึ่งอะได้เก็บเนี่ยนะ
หลังจากห่อนะครับ
จากห่อ
อ๋อเดือนครึ่งนะครับ
เดือนครึ่ง เดือนครึ่ง
โอ้ไม่ถือว่าไม่นานนะครับไม่นานแป๊บเดียวนะครับ
ไม่นานประมาณเดือน อย่างน้อยก็
ทำโน่นทำนี่กลับมาโตแล้ว
เพราะว่าลืมไป
แต่หญ้ายังไม่เสร็จเลยมาแล้วโตแล้วเก็บอีกแล้วอืม
พอแล้ว ถ้าห่อลูกใหญ่มันก็
อืม
<coughs> มันจะตายมันจะเพี้ยมันหลง
ครับแล้วเรื่องพื้นดินล่ะครับมันมีต้องเราต้องไถพรวนไถเริ่มกับพื้นที่หน้าดินยกร่องไหมครับ
นี่ยกร่องเพราะว่า
สำคัญไหมครับ
ถ้าเริ่มปลูกหน้าเราก็เอารถไถมาพรวนดินก่อน
อืม
แล้วก็
เริ่มแรกนะปรับพื้นดินนะครับ
ปรับพื้นดินแล้วก็ ยกร่อง
ยกร่องได้ก็จะดีนะครับ
ดี
ถ้าใครยกร่องได้นะเพราะว่าน้ำใช่ไหมครับมันอาจจะมี
น้ำพอหน้าฝนมันจะขังเลย
มันจะขัง
นี่
อืม
มันหลายปีมันร่องมันก็หมดนะมันเตี้ยลงอะน้ำชะลงเมื่อก่อนสูง
อืม ครับผม
พอน้ำมันจะลงร่องแบบนี้ พอน้ำฝนเยอะนะมันจะลงข้าง
ครับผม
น้ำออกได้ ถ้าไม่จับกล้องมันก็ไม่ดี
ครับ
น้ำมันไม่ซึมไปไหนอะ
อืมอืมอืม โอ้โหผมเห็นแล้วผมมีความสุขแทนเลยพี่ โอเคครับนี่ครับเราได้ความรู้นะครับจากพี่นะครับวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่มากนะครับ
ครับครับผมครับ
โอกาสหน้ามีโอกาสผ่านมาเราจะมาหาพี่เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับเขาใจดีมากครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอให้กิจการนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับขออวยพรให้พี่เขาแล้วก็มี ผลผลิต เป็นแบบปีหนึ่งเป็นร้อยๆตันนะครับ
ครับ
เนี่ยขออนุญาต
ได้
อวยพรนะครับครับผมสาธุครับ
สาธุ
โอ้อะไรครับเนี่ย
มีที่คิดไง
โอ้ขออุดหนุนเลยดีกว่า
ไม่ใช่
<laughs> นี่ครับพี่เขาอุตส่าห์นะครับโอ้โห
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวมาอีกแน่นอนเดี๋ยว มีออเดอร์ผมจะขอเบอร์พี่ไว้เลยดีกว่าใครสนใจ
เพราะว่าบางทีก็ไม่สั่งไม่ค้าสั่งเป็น
อืม
หลัง
ผมว่าพอแล้วพี่พอแล้ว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  นี่ครับพี่เขาโอ้โหเอาไปไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ครับนี่ครับ
เอ้า ลองไปชิมลองไปชิมดู ว่าไอ้ ฝรั่งเมืองเพชรมัน
นี่ครับฝรั่งเมืองเพชรนะครับ
จะอร่อยเปล่า
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอ
เพื่อทะยาง
ท่ายางนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ มีโอกาสนี้ครับ
ตรงนี้บ้านแม่ประจันบ้านแม่ประจัน
อ๋อบ้านแม่ประจันนะครับ
เขื่อน
โอ้โหผมมาเมืองเพชร
เพชรเขื่อนเพชรตรงนี้เขื่อนเพชรเขาเรียกเขื่อนเพชร
ครับผมโอ้โหใจดีมาก3-4ผมมารู้จักกับคนเมืองเพชรประมาณ3-4ครอบครัวแล้ว
นี่นะ
โอ้โหแบบพี่เลย
<laughs>
ความใจดีนี่ต้องบอกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขามาก็แบ่งปันกันกินไม่เป็นไร
แบ่งปันจริงๆครับ
เออแบ่งปันกันกิน
ไป อีกบ้านยายอีกคนนึงไปให้กล้วยมา
อ๋อ
โอ้โห ยอด โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาส มาใหม่
ครับ <laughs>
โอ้อยากจะอุดหนุนนะเนี่ยพี่เขาให้เลยโอ้โหเสียใจจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือ มาเที่ยวสวนก็ต้องให้ ติดมือไปบ้าง
พี่ชื่ออะไรครับนี่ครับ
นะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย บอกได้ไหมครับเนี่ย
ชื่อชม
ชื่อชมใช่ไหมครับอ๋อชมฤทัยนะครับชื่อเพราะ
ชื่อนึไทย ชื่อนึไทย
ชื่อ
ชื่อนึไทย
อ๋อโอเคครับพี่ชมฤทัยนะครับ อ่ะถึงเวลาแล้วนะครับขอรบกวนพี่เท่านี้ก่อนพี่เขาทำงานนะครับ
อ่ะ ครับ ครับ
ครับผม
พอดีได้เวลา
สุดยอดมากอยู่กับบ้านแล้วก็อยู่กับครอบครัวเลี้ยงลูกนะครับจน
อืม
สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับมีทั้งหมดกี่คนครับเนี่ยขออนุญาต
ผู้หญิงผู้หญิงสองคนนะ
โอ้โหมี2 คนจบมีงาน
อีกคนนึงทำงานอยู่หัวหิน อีกคนนึงทำงานอยู่ท่ายาง
อ๋อ
และมีหลานสองคนนะมีหลาน
อ๋อครับ
คนโตมีหลานนะ
สบายแล้ว <laughs> โอ้โหเอาเลี้ยงหลานอ๋อ
เลี้ยงหลานเนอะทุกวันเนี้ยอยู่กับหลาน อยู่กับหลานสองคน
อ๋อ
ต้องปกติก็เข้าไร่ในสวนแล้วก็ โรงเรียนจะเปิดก็ต้องพาไปโรงเรียน
โอเค ครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆชาวเกษตร ดูแล้วมีความสุขอย่างผมไหมครับนี่ครับทาง พี่ชมนะครับเจ้าของสวนฝรั่งกิมจูนะครับให้มานี่ครับ ใครจะมาเที่ยวเพชรบุรีครับ มาตรงนี้ได้ครับแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับพี่น้องนำไป พิจารณาในการทำสวนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรอีสานบ้านนาด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับนี่ครับ นะเขางามๆ เขางามๆเลยนี่ โอ้มีปลาบ้างเนาะมาเนี่ย เบิ่งปลาเบิ่งปลา